ทำไม ตื่นเช้าจังอะ
เค้กนอนไม่หลับอ่ะ
ทำไมอะ แต่งตัวเสร็จแล้วด้วย ตกใจเลย
ก็ดูอิวไปเมื่อคืนดิ เค้กจะหลับได้ไงอะ
ก็บอกแล้วไง ว่าอย่าคิดอะไรคนเดียว
แล้ว คิด อะไรได้บ้างอะ
คิดไม่ออกอะ
เอ้า
แต่ไม่อยากคิดแล้วอะ แต่ เค้กจบม.3 เค้กไปเลยเหรอ
อืม ใช่
งั้นลงไปกินข้าวกันไหม อุตส่าห์ตื่นเช้าทั้งที จะได้ไปโรงเรียนกัน
ยูโกรธเค้กเปล่า
ทำไมอิวต้องโกรธเค้กอ่ะ เค้กไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย ถ้าบ้านอิวไปนะ อิวก็ต้องไปเหมือนกัน ลุกสิ ไปกินข้าวกัน เนี่ยอุตส่าห์ตื่นเช้าทั้งที จะได้ไปโรงเรียนเร็วๆดีไหม มาเร็ว